สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator ยี่สิบสอง นะครับวันนี้เราก็มาทำตามคอมเมนต์นั่นเองนะครับผมนะฮะบอกว่า ขอวรพจน์การช่างล้อแทร็กแบบนี้หน่อยนะครับผมนะฮะก็คือล้อแทร็กแบบสมจริงนั่นเองนะท่านผู้ชมนะครับผมนะฮะก็เราก็จัดให้เลยแล้วกันนะครับผมมาดูกันว่านะฮะมีอะไรที่ อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับผมนะฮะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้น้าป๊อป สามดี นะครับผมโอเคงั้นเราไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับผมล้อแทร็กนะครับผมสมจริงนะฮะก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ รับกับโรลเลอร์ด้านบนนั่นเองนะทรงแบบ ไม่กลมกันไปนะฮะแล้วก็นะฮะ texture นะครับผมนะฮะรอยเปื้อนรอยขรุขระนะครับผมนะฮะเพิ่มขึ้นมานะ ตรงอ่า เขาเรียกอะไรช่วงล่างนั่นเองนะท่านผู้ชมนะครับผมนะฮะแล้วก็นะผิวของ ตัว ตัวถังรถนั่นเองนะฮะก็จะเป็นเลดแบบว่า ลายๆนะเขาเรียกเลดอะไรนะแต่เหมือนผิวมันลายๆนะท่านผู้ชมนะดูสมจริงขึ้นนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้มานี่นะฮะตัวนี้ก็เป็นวรพจน์สองพันยี่สิบสามนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับวรพจน์การช่างนั่นเองนะฮะ อะไรอ่านว่าอะไรเนี่ย Made in Thailand นะฮะตรงท่อข้าวนี่นะฮะครับผมนะฮะ นี่มาในโทนของสีแดงเนี่ยผมตัด เลดนะฮะเลดยกคันนะครับผมนะฮะช่วงล่างเป็นเหล็กนั่นเองนะ เครื่องยนต์ก็ ตอนนี้จัดเป็นสองเทอร์โบเลยเทอร์โบคู่นั่นเองนะท่านผู้ชมนะ สามตัวนะไม่ใช่คู่นะท่านผู้ชมนะสามสามตัวนะเทอร์โบ นี่โหดๆเลยทีเดียวนะฮะประมาณนี้วันนี้นะฮะ ก่อนนี้เราก็มาเกี่ยวนะครับผมเกี่ยวข้าวข้างๆนี่เลยนะท่านผู้ชมนะ นะฮะนี่ตัวนี้ก็สีสันก็จะสวยงามนะฮะ ผู้เล่ก็มีสีเหลืองเขียวแดงนะครับผมนะฮะ ด้านหลังเป็นปั๊มนะฮะสีน้ำเงินนั่นเองนะฮะ ตัวเดินสิบสอง <laughs> ด้านหน้าโรลเลอร์ด้านหน้ายี่สิบนิ้วนะ <laughs> อันนี้ก็พูดเล่นๆนะท่านผู้ชมนะอาจจะไม่ตรงคอนเซ็ปต์ ตรงสเปคจริงนะ <laughs> ก็ขออนุญาตไปทางอู่วรพจน์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะทำแบบจำลองนะครับมาเล่นในเกมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวกันเลยนะฮะ ก่อนที่จะไปเกี่ยวนะเรามาฟังเสียงสตาร์ทเลยนะครับผมนะคันนี้ได้อัปเกรดเสียงสตาร์ทแบบ เสียงอ่าเสียงหอบนั่นเองพี่นะเสียงหอบนะ จัดไป นี่นะฮะหอบเดินเบานะทุกคนนะ อย่างโหดอย่างโหดนะครับผมนะกำลังฮิตกำลังฮิตนะฮะ นี่ดูภาพโดยรวมนะท่านผู้ชมดูมุมนี้สวยงามนะฮะ สมจริงขึ้นนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเกี่ยวกันเลยนะฮะ บีบแตรนะขอเจ้าที่ทางสักหน่อยแล้วกันนะฮะ แบบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะสวยนะฮะ ขอเล่นไปหลายรอบเหมือนกันนะ ไอ้วรพจน์การช่างครับผมสวยงามอันนี้เป็นตู้แอร์นะ ล้อแทร็กสมจริงนะครับ นี่จะได้ตามขอเลยนะฮะ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับช่องน้าป๊อป สามดี นะฮะจักรวาลรถเกี่ยวนั่นเองนะฮะ ก็ฝากติดตามเพจใต้คลิปด้วยแล้วกันนะฮะใครที่สนใจหมดนะฮะก็ติด ติดต่อไปที่เพจล่างคลิปได้เลย ก็มีปล่อยนะของยี่สิบสองนะฮะราคาก็ปรับลงนะฮะ เข้าไปทักทายกันได้เลยแล้วกันนะครับ วรพจน์การช่าง สองพันยี่สิบสาม ครับวันนี้ตู้แอร์ นี่แจ่มๆเลย เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำนะฮะ นี่ดูผู้เล่ทุกคนสวยงามนะฮะทำสีตัดมานี่ ทำให้หมุนแบบมันจะดูแบบสวยนะฮะท่านผู้ชมนะ <laughs> อันนี้มีตัวตัดฟางด้วยนะฮะด้านหลัง เก็บขอบก่อนแล้วกันนะฮะ ฟางพุ่งๆเลยท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ เข้าฤดูการเกี่ยวเลยนะฮะ รถต้องพร้อมนะฮะ <laughs> ตอนนี้ลายดูแบบออกทึบนิดนึงนะท่านผู้ชม เป็นลายของเลดด้านนั่นเองนะ คันจริงนี่รู้สึกว่า จะเป็นเกล็ดนะครับผมนะฮะคล้ายๆเกล็ดปลานะ ระบบไฟฮะ นี่ติดทุกดวงครับผม คันนี้มาลองเกี่ยวนี่ครับผมนะฮะนานี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย น่าจะประมาณหนึ่งไร่นะฮะ ไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มาก แบบนี้นี่ถ้าไปอัปเกรดทำคันนานี่สวยงามเลยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมทำไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะก็เลยไม่ได้ทำคันนาเนี่ย ถ้าทำคันนาได้นี่นาน้ำนี่สวยเลยนะ นี่ อ่ะปิดไฟก่อนแล้วกันนะฮะ เอฟเฟกต์ออกสวยงามท่านผู้ชม นี่ ตู้แอร์ของวรพจน์นี่จะปรับขึ้นลงไม่ได้นะฮะจะอยู่กับที่นะฮะ ติดกับตัวเฟรมรถเลยนะฮะ นี่ดูล้อแท็กล้อแท็ก สวยงามสวยงามนะฮะ ตอนนี้ก็รอดูนะฮะ Farming ตัว ยี่สิบสี่นั่นเองนะฮะว่ามันจะออกมาแบบไหนนะฮะก็ดูคลิปตัวอย่างนะฮะ น่าจะเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะคาดเดานะฮะ ก็ เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะ น่าจะอัปเกรดแค่พวกรถนะฮะเท่าที่ผมดูคร่าวๆนะ แต่ยี่สิบสามเอ้ยสองพันยี่สิบสองของไทยนี่ ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะเพราะว่าราคามันสูงไง แล้วก็เกมฟาร์มนี่เป็นเกมเฉพาะทางนะฮะ สำหรับคนที่ชื่นชอบจริงไง <laughs> ก็ช่วงนี้ก็พยายามอัปเกรดรถเก่าๆนะฮะให้เป็นแบบว่า texture แบบสมจริงขึ้นนะฮะ มีรอยถลอกรอยเปื้อนรอยสนิมนั่นเองนะ ทำให้มิติของรถนี่ดูแบบสมจริงขึ้นนะครับผม ไม่ดูแบบลอยเกินไปนะ ตัวอย่างตัวอย่างนี่ดูดูดูมุมนี้ texture ของตัวเลสเตเลตนะฮะ แต่มันดูดำไปนิดหนึ่งนะเธอ ออกดำๆนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปชมมุมมองคนขับนะฮะ นี่ ตู้แอร์นี่ มุมมองจะน้อยนิดหนึ่งนะ ส่วนใหญ่เขาจะติดกล้องนั่นเองนะฮะ มอนิเตอร์นะฮะไว้ดูนะ คันนี้มีอะไรไม่มีนะ <laughs> วรพจน์การช่างนี่ก็จะมีแบบตัวธรรมดานะฮะตัวร่มนะ ก็มีตัวตู้แอร์นั่นเองนะฮะ เกม Farming ยี่สิบสอง นี่คนยังเล่นน้อยอยู่นะท่านผู้ชมนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีใครแบบ อ่าทำหมดเท่าไหร่นะสำหรับรถเกี่ยวยี่สิบสองเนี่ย คิดว่าน่าจะมีแค่น้าป๊อปนะฮะแล้วก็ อีกแค่ สองสาม ท่านนะฮะ ในไทยนะที่ทำเนี่ย แต่ก็รถที่แปลงไปก็น่าจะเป็นรถน้าป๊อปนะฮะที่ทำไป ไม่ค่อยมีรถที่ใครสร้างขึ้นมาใหม่นะ ก็ใครที่เอารถไปเล่นก็ฝากให้เครดิตหน่อยแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> ส่วนใครที่สนใจหมดก็ติดต่อเพจล่างคลิปได้เลยนะ ของฟาร์มยี่สิบสองก็มีนะฮะ สิบเก้าก็มีนะยี่สิบก็มีเลยนะจัดได้เลยนะฮะ แล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องแล้วกันนะครับผมเป็นช่องสอนปั้นโมเดลนะฮะ ใช้โปรแกรม Blender นะเป็นโปรแกรมที่ Open Source นะคือโปรแกรมฟรีนั่นเองนะ ก็ลองไปทำตามดูแล้วกันนะครับผมนะเผื่อเป็นแนวทางเนี่ย ก็ใครที่สนใจนะฮะ อยากจะเรียนปั้นนะก็ติดต่อที่เพจล่างคลิปได้เลยฮะ ก็ ส่วนน้อยนะที่ใครจะ ทำแบบแนวเฉพาะทางนะฮะส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเบสิกนะที่เขาเรียนกันนะฮะ ในส่วนของพวกรถนะฮะก็จะเป็นเฉพาะทางนะฮะ เร่งมือกันหน่อยนะเหมือนจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะแต่ว่า ใช้เวลาพอสมควรกันนะ <laughs> เต็มก่อนไม่เอ่ยนะฮะ เกมฟาร์มก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะเกี่ยวๆนะไถๆเกี่ยวๆนั่นเองนะ ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นก็ ส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวนะขุดดินนะฮะประมาณนั้น นี่น่าจะเต็มก่อนนะฮะไม่เสร็จนะฮะ เพราะว่าโอ้โห ข้าวนี่รวงรวงมันใหญ่นะดกนะฮะ <laughs> เต็มแล้วนะฮะ นี่น่าจะตั้งไว้ที่ เก้าพัน นั่นเองนะ เก้าพัน ลิตรนะ ถ้าเป็นน้ำหนักจริงก็น่า น่าจะหนึ่งตันนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ใกล้เต็มแล้วนะฮะ เราจะเกี่ยวแค่หนึ่งอุ้มแล้วกันวันนี้เนาะ ส่วนใครที่อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะถ้ามีเวลาก็จะจัดให้นะฮะ ก็ต้อง เอาตามที่สะดวกนะฮะไม่ได้จัดให้ทุกคนนะ <laughs> ตามที่ผมสะดวกแล้วกันเนาะแต่ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะเผื่อได้นะ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับผม นี่ชอบเสียงชอบเสียงเดินเบา เดี๋ยวเราก็รอรถ เข็นข้าวมานะฮะ โอเคครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมนะเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ